นะคะ นี่นะคะจะเป็นอนุสาวรีย์นะคะพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะคะ บรรยากาศรอบด้านสวยมากค่ะให้ดู คุณชายนะคะ สวยมากๆค่ะ ใครที่มาเมืองนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมมากราบสักการะพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปประตูเมืองนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้นะ เป็นเวลา สี่ทุ่ม 14 นาทีนะคะ เราจะไปเก็บวิวบรรยากาศนะคะ แล้วก็ ประมวลภาพนะคะที่ของในจังหวัดนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะมุ่งหน้าไปแล้วจ้า นี่นะคะ ใช่ เราก็อยู่ที่ประตูเมืองนะคะ นี่บรรยากาศสวยงามมากยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม กว่าแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะเป็นคลิปสุดท้ายในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูเมืองเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเดินไปทีละฝั่งนะคะ เราดูฝั่งนี้ก่อนสวยมาก ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าประตูแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้าประตูไปนะจ๊ะนี่คุณชายอีกคนเดินเข้าไปแล้วค่ะ เราไปดูกันเลย ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นนะคะ ข้างบน จะเป็นพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะคะ นี่นะคะจะเป็นอนุสาวรีย์นะคะพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะคะ บรรยากาศรอบด้านสวยมากค่ะให้ดู คุณชายนะคะ สวยมากๆค่ะ ใครที่มาเมืองนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมมากราบสักการะพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะคะ ที่นี่นะจ๊ะ
แล้วนะคะสำหรับคลิปนครศรีธรรมราชนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปรายละเอียดกันต่อนะคะเราติดตามชมเลยค่ะบ๊ายบายก่อนจบคลิปเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ